กราบสวัสดี FC สุภูสุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมามีรายการบั้งไฟนะครับวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบ้านดอนกลอยนะครับตำบลหนองฮีอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับบั้งที่หนึ่งอาวเทียนนะครับบั้งที่สองเอ่ออรไทยเบิกฟ้าบั้งที่สามสอราชวงศ์บั้งที่สี่ฟ้าสถานครับห้าดาวดวงใหม่หกท้องภักดีเจ็ดพนาทรัพย์เบิกฟ้าเห็นในกะทิประกาศอยู่ในสนามมื้อนี้บอกพนาทรัพย์ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นสอแท็กเตอร์แทนนะครับอ่ะเข้าใจตรงกันนะครับผม บังที่แปด คู่เบียร์สั่งลุยครับบังที่เก้าโกแก่ครับบังที่สิบถ้ำยุนครับสิบเอ็ด น้องเชอรี่นะครับน้องเชอรินนะครับ ท้าวบุญมีนะครับบังที่สิบสองโชคอนันต์ครับสิบสามหนุ่มราศีสิบสี่สิรินภาสิบห้าบุญทรัพย์เบิกฟ้าสิบหกชัยชนะเบิกฟ้าสิบเจ็ดมาดามแค่เบิกฟ้าสิบแปดโควิดเบิกฟ้าครับสิบเก้า เทพศิริครับ ยี่สิบฟ้าอุ่มยี่สิบเอ็ดคู่โจสังลุยนะครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้านะครับบวกอายไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์บวกกิโลหน่อยสิบไพ่ดำนะครับผมอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมในวันที่เก้ามิถุนายนครับบ้านดอนกลอยนะครับผม อ่ะส่วนมัดเดาทางสูงลุงหลอด FC กับมีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับเป็นบังไฟมือโพงเป็นบังไฟอ่าแพร่หน่อยนะครับผมได้ลายนะครับว่างหางได้มองเหล็กสี่ร้อยเคยนะครับผมบางที่หนึ่งครับหนุ่มกทมหรือว่าอ่าวเทียนนะครับบางที่สองสอราชวงศ์ครับ บางที่สามโกแก่ครับบางที่สี่ทำยุนครับ ห้าโกวิดเบิกฟ้าหกคู่โจสังลุยนะครับอ่ะคู่โจนี่ถ้าเป็นคู่โจอ่าง่วงงามกันน่าจะหวานเจี๊ยบนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมส่วนลุงหลอดติดภารกิจนะครับอาจจะบ่ได้เดินทางเข้าสนามนะครับมืออื่นนะครับไปให้รับกำลังใจไอ้กะทิร้อยฟ้านะครับมื้อนี้ลุงหลอดก็ไปหาไอ้กะทิร้อยฟ้านะครับแต่บ่โพไปนาโพนายเห็นนะครับผมเนื่องจากว่าสุดนะครับผมอยากอายนะครับ <laughs> กลับก่อนหมู่เลยนะครับผมอ่ะผู้ใดไปก็คอยโชคให้มานนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับมัดเดาลุงหลอดเป็นความชอบส่วนตัวบริเกี่ยวข้างไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ